นายมนู พุกประเสริฐ นายก อบจ.สุโขทัย ในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการ ตามโครงการธนาคารกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสุโขทัย ร่วมกับ สปสช. สนับสนุนงบประมาณจำนวน 550,000 บาท ให้แก่โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย โดยจัดซื้อรถนั่งคนพิการชนิดพับได้ ที่นอนเจลป้องกันแผลกดทับ และเตียงผู้ป่วยแบบมือหมุน เพื่อจัดบริการอุปกรณ์ให้ตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้มีภาวะพึ่งพิง และผู้ป่วยประคับประคองในเขตพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาล ได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงและครอบคลุม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์รเมศ ว่องวิไลรัตน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย นายเขตพงษ์ กุลนาสิริ รองนายก อบจ. สุโขทัย คณะผู้บริหารและบุคลากรสำนักเลขานุการ อบจ. บุคลากร สปสช. เขต 2 พิษณุโลก โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย และญาติผู้ป่วยในโครงการเข้าร่วมพิธี ณ ห้องประชุมชั้น 4 อาคาร 50 ปีศรีสังวร โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
เราครับโรงพยาบาลครับ ก็ต้องถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีมอบอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับ